เอาดินะครับมาแล้วนะฮะมาแล้วนะครับผมมาแล้ว มันมาแล้วครับเพื่อนๆเฮ้ยมาอีกนะฮะมาอีก มาดิมาดิ โอ้โหมาครับผม free spin หนึ่ง โอ้โหไรสวยโซโลรวยนะครับผมมาเท่าไหร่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  อุ้ยหนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบบาทครับเพื่อนๆ
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่หน้าเกมนี้เลยนะครับวันหยุดพักผ่อนของบารีนั่นเองนะครับนะซึ่งวันนี้ผมมีทุนสามร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะเดินตามรอยนะฮะนะเมื่อต้นอ่ากลางปีที่แล้วอ่ะนะครับผมปีหกสี่อ่ะนะเพื่อนๆเกมเนี้ยแตกแสนแตกล้านนะครับทุนน้อยๆอ่ะทุนสามร้อยอ่ะเพื่อนๆนะมาเดี๋ยววันนี้ เราลองดูนะฮะ bet หนึ่งร้อยก่อนแล้วกันนะครับนะก่อนอื่นเลยก็ฝากเพื่อนๆนะฮะกดไลค์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับเวลาผมมาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับ มาลุย ลุยเอาไหลอยู่ไหลอยู่อะไรอยู่เอาดิ โอ้โหมาครับตัวแพงไหลด้วย เอา free spin หนึ่งตัว โอ้โห สวยๆนะครับผม สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับเพื่อนๆโอ้เปิดดอกแรกก็บวกแล้วเพื่อนๆ เอาดิไปต่อเลย ไปต่อเลย อือได้มาห้าสิบบาท ขึ้น bet ได้ไหม เฮ้ย เอาไหม เอาเลยนะครับอย่าไป นะ ผมต้องถามท่านผู้ชมก่อนนะฮะเฮ้ยมา เอ้ยมานะครับ free spin สอง เอ้ย free spin สามอย่าบอกว่าลงสี่โอ้โห นะครับเรียบร้อยนะฮะ free spin แปด อ๋อนะฮะ bet สี่ร้อยนะครับวินะครับอย่าบอกว่ามัน bug นะฮะ โอ้ถ้าแตกล้านนี่คือ bug แล้วแหละนะฮะ มาแล้วครับหนึ่งพัน อุ้ยอุ้ยไหลอยู่นะครับมาไหม โอ้โหโอ้โหพันสองนะครับ bet สี่ร้อยนะครับผม มันข้างแพงอยู่นะ bet สี่ร้อยอ่ะ เอาดีนะครับมาแล้วนะฮะ มาแล้วนะครับผมมาแล้ว มันมาแล้วครับเพื่อนๆ อุ้ยมาอีกนะฮะมาอีก มาดิมาดิ โอ้โหมาครับผม free spin หนึ่ง โอ้โหไรสวยโซโลรวยนะครับผม มาเท่าไหร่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  โอ้ยหนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบบาทครับเพื่อนๆ ไปกันต่อนะครับยังเหลืออีกสี่รอบนะฮะ เดี๋ยวนี้นะครับบอกเลยว่าผมจะเล่น bet สุดๆไปเลย ผมก็ลืมนะว่าเกมนี้ bet สุดเท่าไหร่นะครับลืมดูเหมือนกันนะเดี๋ยวจบนี้ก่อนแล้วกันเนาะ อุ้ยหมานะครับสวยเลย อุ้ยหมาโอ้โห คูณสิบแล้วด้วยนะ เออไหลไปต่อเรื่อยๆเลย bet สี่ร้อยเออนั่นแหละนะครับไหลมาไหลมาอุ้ยโดนแล้วนะครับบอกเลย เฮ้ยบักปะวะ โอ้โหนะครับดอกนี้สวยๆ สี่หมื่นห้าร้อยหกสิบบาทครับเพื่อนๆมาครับยังเหลืออีกสองรอบครับโอ้ทุนสามร้อยจะแตกแสนหนึ่งแล้ว เอายังไหลยังไหล เอายังไหลครับผม มาไหมโอ้โห เบาๆเบาๆหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยนะครับมาเหลืออีกหนึ่งรอบครับเพื่อนๆ เฮ้ยตัวแพง โอ้โห เบาๆ เก้าพัน บาทไปนะครับผมโอ้ได้แค่นี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วแหละนะฮะ อุ้ยนี่ครับจบสวยนะครับผม แปดหมื่นสี่ร้อยสี่สิบบาทครับเพื่อนๆ โอเคนะครับทุนสามร้อยนะครับผมเดี๋ยว เกมนี้อุ้ยหู แพงนะเนี่ย เบ็ดสี่พันเลยเหรอ แต่ว่าทุนเราแค่สามร้อยครับเราเล่นได้ฮะ เราเล่นได้ครับเพื่อนๆ จัดเลยดีกว่า เฮ้ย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 ตัดฟี ตัดฟีเจอร์เลยอะ เอ้ยมา อุ้ยมานะครับ bet สี่พัน เอาดีนะครับคูณสี่นะฮะแตกนอกก็ได้ เออมาครับคูณห้าน่าจะได้เยอะอยู่น่าจะได้แสนแหละผมว่าอะ bet สี่พันนะโอ้โหดูดิ ดูเอาละกันดูเอาละกันนะครับโอ้โหไหลยาวๆ โอ้โหมาครับไหลกันยาวๆตอนนี้คูณเก้าแล้วนะครับอันนี้ไม่ได้เข้า free spin นะครับบอกไว้เลย โอ้ยไม่ได้เข้า free spin นะครับผม มาสวยสวยโอ้โห สี่หมื่น นะครับ สี่หมื่นเข้าคูณสิบเอ็ดครับเพื่อนๆ โอ้โหสี่แสนสี่หมื่นบาทครับนอนๆ โอ้โหโคตรโหด นะฮะ โอ้โหโคตรโหดนะครับเพื่อนๆนะ ทุน โอ้โห ทุนสามร้อยแตกครึ่งแสนเอ้ยแตกครึ่งล้านนะฮะ โอ้โหผมว่าบั๊กแน่นอนนะครับผมใครจะเล่นอยู่ตอนนี้นะครับรีบเลยนะครับนะเว็บอื่นไม่รู้นะครับแต่เว็บนี้บั๊กชัวร์ๆนะครับผมนะอยากเล่น add เลยครับลิงก์ด้านล่างเลยครับนะ add เข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนเด้อหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วผมก็สวัสดีนะครับ
Uh, clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. I'm on a paper route. Extra, extra, read about it. I'm today's trending topic. I put commas over bullshit.